สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ช่องของผมก็ถึง 5,600 sub แล้วนะผมก็จะมาทำ Q&A นะครับผมทุกคนก็พวก F ส่ง F เสี่ยว FC นะหีคอนดับทะเลาะกับเปมที่เลยของพวกมึงนะครับเฮียเลื้อนไม่มีไอพวกผีไร้บ้านนะครับผีไร้ญาติผีไร้บ้านที่อะไรครับอยากรู้เฮียอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ พรุ่งนี้นะผมพรุ่งนี้ผมจะมาตอบนะครับผมในไลฟ์ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับผม ก็ จะมาชี้แจงเรื่องตอนนี้ช่องของผมนะครับมี ระบบสมาชิกนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปด่านะครับผมที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้หิวตังค์นะครับเดี๋ยวคนดูไม่มาเมน เงินมาอะไรวะ เงินมาชี้สงบเงินหมดชี้ stream เฮียแม่งด่ากูนะเฮียปากอย่างแจ๋วก็ นั่นแหละครับที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า ผมช่องผมครับก็คนดูก็เยอะนะครับผมแต่ส่วนมากก็เป็นเด็กนะครับผมไม่อยากให้ชุมชนของผมนะครับ เป็นด้านลบ ไม่อยากให้มันก็มีมันมีผลลบมากกว่าผลบวกครับผมก็นั่นแหละครับ สำหรับใครที่อยากดูคลิปด่าแบบ toxic แบบ เลื้อนๆแบบเฮียอะไรก็นั่นแหละครับก็สมัครดูได้นะผมนี่ครับเต็มเลยครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ ใครอยากรู้อะไรก็ถามได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ถาม OC ก็ได้ครับแต่ขอไม่ล้ำเส้นมากเกินไปนะผม